ขอทางให้รถข้ามมาหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับทาง
ดีหน่อยครับดีหน่อย นะครับ ระวังหัวนะครับเข้าไปใกล้นะครับเปิดทางหน่อยครับ
ผู้หญิงเชิญครับเดี๋ยวขอทางผู้หญิงหน่อยครับ
ขอทาง
ขอทางผู้หญิงหน่อยครับ
ขอทางผู้หญิงหน่อยครับ
สองคน
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยขอทางหน่อย
เชิญครับ
ช้าๆ
เชิญครับ
เดี๋ยวหัวระวังหัว
นี่ปิดประตูเลยครับ
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ พอแล้วครับ
ระวังหัวนะครับ
ระวังหัวครับระวังหัวครับ เจ้าที่ขึ้นไป
น้องใครพาไปไอ้มุ
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เดินหน้าไปนี่ได้
ทิ้งไม่เลย
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ควบคุมตัวนายสนธิ ลิ้มทองกุล ผู้ก่อตั้งบริษัทนะคะ หนังสือพิมพ์ในเครือผู้จัดการและอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ไปควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ หลังในวันนี้นะคะศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาในคดีที่อัยการฝ่ายคดีเศรษฐกิจและทรัพยากร1เป็นโจทยื่นฟ้องนายสนธินะคะ พร้อมด้วยนายสุรเดช มุกยางกูล อดีตกรรมการบริษัทเมเนเจอร์มีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชน นางสาวเสาวลักษณ์นะคะ ธีรานุจันยง อดีตผู้บริหารแผนฟื้นฟูบริษัทเมเนเจอร์ และนางสาวยุพินจันทนา อดีตกรรมการบริษัทเมเนเจอร์ ฐานกระทำผิดพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พุทธศักราชปี 2535 จากกรณีเมื่อระหว่างวันที่ 29 เมษายน ปี 2539 ถึง 31 มีนาคม ปี 2540 จำเลยทั้ง 4 คนค่ะ ซึ่งเป็นกรรมการบริษัทเมเนเจอร์ได้ร่วมกันทำสำเนารายงานการประชุมของกรรมการบริษัทที่เป็นเท็จ ว่ามีมติให้บริษัทเป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ให้กับบริษัทเดอะเอ็มกรุ๊ปจำกัดมหาชน ซึ่งนายสนธิจำเลยที่ 1 ถือหุ้นอยู่รวม 6 ครั้งจำนวนเงิน 1,078 ล้านบาท โดยไม่ขออนุมัติจากมติที่ประชุมกรรมการบริษัท และยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงบัญชีที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง โดยไม่ได้นำภาระการค้ำประกันเงินกู้ดังกล่าวส่งให้ตลาดหลักทรัพย์ และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ เพื่อลวงให้ผู้ถือหุ้นบริษัทเมเนเจอร์ขาดประโยชน์ที่ควรจะได้รับ รวมทั้งเป็นการลวงให้นักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ ไม่รับรู้ถึงการค้ำประกันในหนี้ดังกล่าวค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะศาลฎีกาได้ตรวจสำนวนประชุมพร้อมปรึกษาหารือแล้วเห็นว่าที่จำเลยได้ฎีกาว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำกรรมเดียวศาลฎีกาเห็นว่าการทำรายงานการประชุมเพียง1ครั้ง แต่กลับนำไปค้ำประกันการกู้ยืมเงิน 6 ครั้งในวันเวลาที่แตกต่างกันเป็นเวลา 1 ปี และมีจำนวนเงินในแต่ละครั้งที่ไม่เท่ากันนะคะฎีกาของจำเลยนั้นฟังไม่ขึ้นค่ะส่วนที่จำเลยนะคะได้ร่วมกันฎีกาขอให้ศาลลงโทษสถานเบาและรอการลงโทษศาลเห็นว่าบริษัทของจำเลยเข้าตลาดหลักทรัพย์ต้องมีหลักธรรมาภิบาลหากกรรมการบริษัทนั้นกระทำผิดเสียเองย่อมส่งผลกระทบต่อบริษัทขณะที่การกระทำของจำเลยนั้นเป็นความผิดร้ายแรงส่งผลกระทบจำนวนมากที่จำเลยอ้างถึงคุณงามความดีที่ยังเคยทำมานะคะนั้นไม่เพียงพอที่จะทำให้ศาลฎีกานั้นรอการลงโทษได้ฎีกาของจำเลยฟังไม่ขึ้นที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะคะก่อนหน้านี้ก็ได้มีคำพิพากษามาว่าให้จำคุกนายสนธินะคะจำเลยที่1และนางสาวเสาวลักษณ์จำเลยที่3คนละ42 ปี 6 เดือนและจำคุกนายสุรเดชจำเลยที่2เป็นเวลา2 ปี 6 เดือนส่วนนางสาวยุพินจำเลยที่4นะคะ แต่ว่าเมื่อรวมโทษจำคุกในทุกกระทงความผิดแล้วนะคะให้จำคุกตามกฎหมายคนละ20 ปีค่ะ ซึ่งศาลฎีกาเห็นพ้องด้วยนะคะพิพากษายืนและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ควบคุมตัวนายสนธิลิ้มทองกุลพร้อมด้วยนางสาวเสาวลักษณ์ธีรานุจันยงและนางสาวยุพินจันทนาจำเลยทั้ง3ในคดีนี้ไปควบคุมตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางหลังศาลฎีกามีคำพิพากษาในคดีนี้ค่ะและภายหลังนะคะขณะที่บรรยากาศบนห้องพิจารณาคดีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะนายสนธินะคะภายหลังฟังคำพิพากษาศาลฎีกาค่ะก็ได้เข้าโอบกอดและให้กำลังใจกับจำเลยร่วมนะคะก่อนที่จะออกมาโทรศัพท์แจ้งข่าวเพื่อรายงานผลของคำพิพากษาค่ะและก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวไปยังเรือนจำทันทีค่ะ สำหรับคดีนี้นะคะศาลชั้นต้นได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2555 ให้จำคุกนายสนธิจำเลยที่ 1 และนางสาวเสาวลักษณ์จำเลยที่ 3 คนละ 42 ปี 6 เดือน ส่วนนายสุรเดชจำเลยที่ 2 จำคุกเป็นเวลา 2 ปี 6 เดือน ขณะที่นางสาวยุพินจำเลยที่ 4 จำคุกเป็นเวลา 32 ปี 6 เดือน แต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงความผิดแล้วตามกฎหมายสามารถจำคุกได้สูงสุดคนละ 20 ปี และศาลอุทธรณ์รวมถึงศาลฎีกาที่มีคำพิพากษาในวันนี้ก็มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นค่ะ และคดีนี้ก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้วนะคะเมื่อสักครู่ทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้ควบคุมตัวนายสนธิพร้อมกับจำเลยร่วมส่งไปควบคุมยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางแล้วค่ะ